ความลับและเรื่องราวที่คุณอาจจะยังไม่รู้ของฮันมาครับเพราะว่าเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้มีบอกในเนื้อเรื่องหลักนั่นเองครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้เราอยู่กับการ์ตูนเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ครับกับความลับของเจ้าฮันมาตัวนี้ครับเป็นความลับหรือว่าเป็นเรื่องราวที่คุณอาจจะยังไม่รู้ครับเพราะว่าข้อมูลส่วนใหญ่นั้นครับจะมาจากหนังสือ Character Book ครับมันจะไม่ได้มีบอกในเนื้อเรื่องหลักนะครับความลับอย่างแรกเลยครับสิ่งที่ฮันมาชอบก็คือความตื่นเต้นครับความสนุกสนานความตื่นเต้นแบบที่หาไม่ได้ง่ายๆนะครับผมจะเป็นสิ่งที่ฮันมาชอบครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลหลักๆนะที่คนที่ชกต่อยเก่งมากๆอย่างฮันมาเนี่ยถึงยอมติดสอยห้อยตามคิสกิครับครั้งหนึ่งคิสกิเนี่ยเคยสงสัยเหมือนกันนะครับก็ถามฮันมาไปครับว่าทำไมคนอย่างฮันมาเนี่ยครับถึงมาเชื่อคิสกิแล้วก็ให้ความร่วมมือกับคิสกินะครับเพราะว่าตัวฮันมาเนี่ยคือมันชกต่อยเก่งกว่าคิสกิมากๆอยู่แล้วครับคนอย่างฮันมาเนี่ยจริงๆแล้วไม่จำเป็นจะต้องมาคอยติดสอยห้อยตามหรือว่าทำตามคำสั่งของคิสกิก็ได้นะครับแต่คำตอบที่ได้กลับมาก็คือฮันมาบอกว่าการที่ฮันมาเนี่ยได้มาอยู่ใกล้ๆกับคิสกิครับการที่คิสกิทำอะไรแต่ละอย่างวางแผนอะไรแต่ละอย่างครับมันทำให้ชีวิตของฮันมาเนี่ยมันมีสีสันมากขึ้นครับชีวิตดั้งเดิมของฮันมามันค่อนข้างที่จะน่าเบื่อนะผมเขาก็เซ็งๆนะ แต่พอมาเจอคนโรคจิตคนบ้าบอคอแตกอย่างคิสกินะครับโอ้ฮันมานี่รู้สึกตื่นเต้นมีชีวิตชีวามากนะครับก็ดูนะผมเจ้าคิสกิมันก็แบบบ้าๆบอๆเลยนะจะเป็นนักเลงอันดับหนึ่งจะสร้างองค์กรอาชญากรรมที่ชั่วร้ายที่สุดในญี่ปุ่นนะครับคิสกิเนี่ยทำได้แม้แต่กระทั่งฆ่าคนหักหลังคนอื่นปั่นประสาทคนอื่นจะครอบงำไมกี้อะไรเงี้ยครับโอ้ถูกใจฮันมาเขาเลยครับอย่างที่สองครับคนที่ฮันมาชอบมีใครบ้างครับจริงๆแล้วเนี่ยฮันมาเขาบอกว่าเขาไม่ชอบใครเลยครับนอกจากตัวเขาเองนะผม <laughs> เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเย่อหยิ่งนะครับไม่มีคนอื่นในสายตาเลยจริงๆนะสำหรับเจ้าฮันมานะครับผมมั่นใจในตัวเองมากครับอย่างที่3ครับความสามารถพิเศษของฮันมาเนี่ยเขาทำอะไรได้ครับเขานั้นมีความสามารถพิเศษด้านการหักฟันคนด้านการเลาะฟันคนทำลายฟันคนทำให้คนอื่นฟันหักอะไรอย่างนี้นะครับถ้ายังจำกันได้ครับย้อนไปในตอนที่แก๊งเมบิอุสเนี่ยมาตะลุมบอลชกต่อยกับแก๊งโตมันครับตอนนั้นเนี่ยก็จะมีฮันมานะครับมาเป็นหัวหน้าแก๊งชั่วคราวครับโดยเจ้าฮันมาเนี่ยครับก็ทำการมาปกครองแก๊งเมบิอุสแทนโอซานาอิที่ล้างมือไปครับถึงแม้ว่าฮันมาจะเข้ามาคุมแก๊งเมบิอุสได้เพียงแป๊บเดียวครับแต่คือทุกคนในแก๊งเมบิอุสเนี่ยกลัวฮันมามากครับเพราะฮันมาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ทำตามคำสั่งเขานะ ใครอ่อนแอปวกเปียกขี้ขลาดครับฮันมาเนี่ยจะตามไปชกให้ฟันร่วงหมดปากกันทุกคนเลยนะผม โหดเกินนะครับก็นั่นแหละครับมันเป็นสิ่งที่ฮันมะสามารถทำได้ครับต่อยให้คนอื่นฟันร่วงเลยครับฟังดูทรมานฟังดูน่ากลัวมากเลยครับก็ทำให้ทุกคนในแก๊งเบบี้อุสเนี่ยครับกลัวฮันมะกันหมดเลยครับความลับอย่างที่4ครับถึงแม้ว่าฮันมะจะไม่ได้มีความชื่นชอบใครเป็นตัวเป็นตนครับแต่คือถ้าบอกว่าประเภทคนที่ฮันมะชอบเนี่ยคือมันมีอยู่นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่ามีคนที่อายุเยอะกว่าครับมาให้ความเคารพคุณฮันมะมาคอยทำตามคำสั่งคุณฮันมะมาคอยอยู่ภายใต้อานัตคุณฮันมะปฏิบัติต่อคุณฮันมะดีๆนะครับคนประเภทนี้เนี่ยจะเป็นประเภทที่ฮันมะชอบนะผม <laughs> ชอบโดนอวยอะไรประมาณนั้นนะแล้วเน้นนะครับต้องเป็นประเภทคนที่อายุเยอะกว่าด้วยนะสงสัยพอโดนคนอายุเยอะกว่าอวยชมเนี่ยมันคงจะรู้สึกแบบรู้สึกฟินนะครับรู้สึกเหมือนมีพลังอำนาจเพิ่มขึ้นละมั้งนะฮันมะก็จะดูแบบโรคจิตโรคจิตอยู่แล้วนะอย่างที่5ครับความฝันของฮันมะครับรู้หรือไม่ครับว่าฮันมะเองก็มีความฝันครับโดยเขาเนี่ยมีความฝันว่าเขาอยากจะมีทาสมาคอยรับใช้เขาสัก100 คนครับโดยทาส100 คนนี้ครับก็จะต้องคอยดูแลปฏิบัติฮันมะอย่างดีครับตั้งแต่ฮันมะนี่คือตื่นนอนขึ้นมาเลยครับคงอยากจะสบายแบบโคตรอภิมหาราชาเลยละมั้งนะผม กับการปฏิบัติดูแลฮันมะนี่คือต้องการทาสถึง100 คนเลยนะอย่างที่6ครับเรื่องราวที่เป็นความภาคภูมิใจมากๆอย่างหนึ่งในชีวิตของเขาเนี่ยครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยมีสายตาที่เฉียบแหลมแหลมคมครับทำให้เขานั้นสามารถป้องกันการโจมตีของไมกี้ได้ครับไม่ได้ถูกไมกี้ไร้เทียมทานนั้นชกต่อยเอาได้ง่ายๆครับก็อย่างที่เห็นนะครับผมในช่วงแรกๆนี่ครับก็จะมีฉากที่ฮันมะต่อสู้กับไมกี้ด้วยครับก็แบบต่อสู้ยื้อฉุดกระชากไปลากยาวกันไปจบสงครามระหว่างเมบิอุสกับแก๊งโตมันครับโดยตอนนั้นครับต้องบอกว่าฮันมะเองก็เจ๋งพอตัวครับเพราะว่ายังไม่ได้พลาดท่าพ่ายแพ้กับไมกี้ในการดวลครั้งนั้นครับอย่างที่7ครับสถานที่หรือว่าจุดโปรดของฮันมะครับเขาบอกว่าในระหว่างการต่อสู้นะครับในระหว่างที่ชกต่อยกันอยู่นะครับไอสถานที่ท่ามกลางสนามรบการชกต่อยนี่แหละครับมันเป็นสถานที่ที่เขาชอบครับก็ยังคง character ความเป็นโรคจิตของฮันมะนะครับยังคง character เป็นแบบเป็นตัวละครที่คาดเดาอะไรได้ยากอยู่นะความสัมพันธ์ของฮันมะแล้วก็บุคคลอื่นๆครับก็จะมีลงไว้3คนครับความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อดราเก้นและไมกี้ครับเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยชอบไมกี้หรือดราเก้นสักเท่าไหร่ครับเขาอะคืออยากจะขยี้โตมันอยากจะขยี้2คนนี้ครับส่วนทางด้านคิสกิครับคนที่สนิทกับฮันมามากที่สุดคนหนึ่งครับฮันมะรู้สึกว่าคิสกิเนี่ยเหมือนกับเป็นคนที่ให้ความสนุกสนานกับเขาได้ครับเป็นคนที่ให้ความเพลิดเพลินกับเขาได้ครับเป็นคนที่ทำให้ชีวิตเขาเนี่ยมีสีสันขึ้นมาครับอย่างที่9ครับข้อมูลส่วนตัววันเดือนปีเกิดของฮันมะครับเขาเนี่ยจะเกิดวันที่27 ตุลาคมครับปีคริสตศักราช 1989 ครับนั่นแปลว่าถ้าฮันมะมีตัวตนจริงๆในชีวิตของเรานะครับปัจจุบันนี้เนี่ยฮันมะก็จะมีอายุ 32 เข้าไปแล้วครับฮันมะนั้นเป็นคนกรุ๊ปเลือด AB ครับส่วนสูงครับสูงกว่าดราเก้นด้วยนะครับผมสูงถึง 192 เซนติเมตรครับน้ำหนัก 70 กิโลกรัมครับรูปทรงของฮันมาเนี่ยก็จะดูแบบสูงโย่งๆดูผอมๆหน่อยใช่ไหมครับแหมแต่ว่าพละกำลังนี่คือดีมากนะอย่างที่10ครับหลังจากจบภาคเทนจิกุครับคิสกิเสียชีวิตในภาคนี้ครับตัวฮันมาเองก็กลายเป็นคนหนีคดีไปครับเพราะว่าฮันมานั้นครับก็ถือว่าเกี่ยวพันกับการตายของเอมะด้วยนั่นเองครับก็คือเจ้าฮันมากับคิสกินะครับผมร่วมมือกันในการฆ่าเอมะนะครับคิดดูมันโรคจิตแค่ไหนนะครับกับผู้หญิงมันก็ไม่เว้นนะไม่คิดจะคงจะห้ามคิสกิเลยนะ ถามจริงคือจะเลวแค่ไหนแต่การฆ่าผู้หญิงหรือการทำร้ายผู้หญิงนี่มันก็เกินเบอร์ไปนิดนึงนะอย่างที่11ครับฮันมะเนี่ยเคยอยู่มาแล้วด้วยกันทั้งหมดถึง4แก๊งครับผมโอ้เจ้านี่ครับพเนจรอะไรไปทั่วเลยครับก็เริ่มต้นเลยครับเคยเป็นหัวหน้าแก๊งชั่วคราวของแก๊งเมบิอุสครับต่อมาครับเขาก็เป็นหมายเลข2ครับหรือว่าเป็นรองหัวหน้าแก๊งของแก๊งบาลุฮาระครับหลังจากนั้นครับพอพ่ายแพ้ต่อแก๊งโตมันครับก็ขนย้ายพรรคพวกเนี่ยมาอยู่ภายใต้สังกัดโตมันครับโดยในตอนที่เขาอยู่แก๊งโตมันเนี่ยเขาเป็นหน่วยใหม่ขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยโตมันจะมีแค่5หน่วยนะแต่พอมีฮันมะมาครับแล้วก็สมาชิกจากแก๊งเดิมนะครับคนมันเยอะมากครับฮันมะเนี่ยก็มาอยู่หน่วยใหม่เป็นหน่วยที่6ครับโดยฮันมะเองนะครับก็จะเป็นหัวหน้าหน่วยที่6ของแก๊งโตมันในตอนนั้นครับหลังจากนั้นครับพอฮันมะออกมาจากแก๊งโตมันครับเขาก็ไปอยู่กับแก๊งเทนจิกุนะครับผมแหมไปเรื่อยจริงครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวความลับของฮันมะที่คุณอาจจะยังไม่รู้ครับเจ้าซอมบี้ตัวนี้ครับหรือว่าเจ้ามัจจุราชตัวนี้ครับก็ถือว่าเป็นตัวร้ายที่มีเสน่ห์นะชกต่อยก็เก่งครับเป็น character ที่ดูโรคจิตโรคจิตครับผมเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะเป็นตัวร้ายนะสุดท้ายนี้ครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วครับชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ